สวัสดีครับ แอมภูริกุลกฤษหรือว่าแอม เดอะสตาร์เจ็ดนะครับผมในเรื่องแม่ดอกรักเร่นะครับแอมรับบทเป็นอาวุธครับถือว่าเป็นตัวร้ายในเรื่องครับเอ่อรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านหนักหน่อยครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า หน้าไม่ให้เป็นตัวร้ายเลยอะไรเงี้ยแอมก็ต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ยหน้าแบบนี้เราก็ร้ายเป็นนะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกับช่องเจ็ดครั้งแรกก็เป็น เรียกได้ว่าต่างบ้านต่างเมืองอะไรครับแต่ว่าผู้ใหญ่เขาก็คุยกันแล้วแล้วก็แอมก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาก็อนุญาตให้ออกมาเล่นกับทางช่องเจ็ดครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็ต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิมเพราะว่าเนื่องจากเป็นต่างค่ายเราก็ต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไร ให้ความร่วมมือกับเขา เป็นอย่างมากครับใช่มีความพยายามมากขึ้นให้เขาเห็นว่า เฮ้ย ค่ายไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะอะไร เอ่อเขาตอนแรกที่เขาถามนะครับเรื่องบทก็ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ แย่อะไรมากก็ เขาไม่ติดอยู่แล้วว่าจะเป็นบทไหนจะดีจะร้ายหรือว่าจะอะไรแต่ขอแค่เอ่อไม่เป็นบทที่ ที่ทำให้เราแบบเสียภาพอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เสียภาพนี้คือไม่ได้เกี่ยวว่าจะดีหรือว่าจะร้ายนะครับ กลัวคนจะจำไหมไม่กลัวครับเพราะว่า พอคัดปุ๊บที่มันไม่ได้อยู่ในฉากแอมก็เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างเงี้ยแหละครับครับผมเร็วๆนี้จะเริ่มถ่ายฉากแรกแล้วก็ ถามว่ากดดันไหมก็แอบกดดันอยู่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นละครเรื่องแรกของแอมแล้วก็ที่สำคัญคือต้องรับบทเป็นตัวร้ายด้วย ก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นครับแล้วก็ต้องอ่านบทดีๆครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมติดตามชมด้วยนะครับละครเรื่องแม่ดอกรักเร่นะครับออกอากาศตอนเย็นช่องเจ็ดนะครับวันเวลายังไงคอยติดตามชมอีกทีนึงแล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับผมกับอาวุธนะครับผมตัวร้ายครับ